สบ,บายดีพ่เอเม่พี่น้องสุขุสุขน้นนวันนี้เช้านำสีผ้าพีผ้านอาา้องเขาคัวตั้มมะกรอนพี่น้องมีพริกกระเทียมจะนำใส่ลงไปเนยละ่ะจะมีน้ำตาลรายน้ำปลาร้าจ้าอ้ยพ่อเม่น้ำปลาเลมาเมาอันนี้จริงปลาร้าประเด็กหนักหน่วงใส่เลยเป็เลย ด้วยกระท้อนเราเนาะจ้ะมือนี้นะคะสายลงไปลดโิ่งเลยกระท้อนสามลูกง่าย ภาษาลาวเอิ่อีนึ่งฮะัหมักกระถอนหมักตอกบ่ฮะลืมมาอยู่ไทยโดนภาษาลาวนะสิเอิ่นหมักตอกเนาะเที่วบ้านโซนน้ำวายประเด็กกระเด็นงอกแข่งก่อนยันพี่น้องบดยิ้มเซียงงวกป๊าตำลลยแตกพิกเข้าไปอยู่ใส่เมืดบันพิกลีมาเด้อพี่น้อง แกงหัวยำเทียงตับแดดบันบานมุมตรงสายยังสายแค่กระเดกแป้งนัวสามีกระเซ็บหลักจาซิมซิมก่อน เสิทธจานเนาะพี่น้องเสิทธิ์ศาสตร์เพลกนะคะมาเด้อมาเด้อมาเด้อตอนเที่ยงแกงงวงร่วมกันพี่น้องเนื่องจากอากาศกับฟ้าฝนอึมครึมอึมครึมอยู่เรียบร้อยพี่น้องแศร์นัวคือเกาคลิปนี้เท่านั้นกะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะ ขอให้พี่น้องสูคสุขูคุนยู่ดีมีแห่งลินพันกันสูคสุซูคุนยู่ดีมีแห่งเนะ <c oughs> าะฝากกดไลค์กดแชร์กดสับสไข่แล้วก็ติดตามในเดอร์พี่น้องพอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย